อากาศฮ้อนฮ้อน มื้อนี้วันหยังเนี่ยวันจันทร์ติ วันจันทร์ที่สิบที่ยี่สิบ มีนาคม หกสิบหกบ่ายสามกว่า ได้ใบหนึ่งครับสนูหวายหินครับใบสิบหกเมตรเมตรสิบ คันเมตรแปดสิบของบ้านแดงวาปีปทุม สารคาม ใบสิบหกเมตรครับพันเมตรแปดสิบบอกเอาทำนองเดินเร็วๆเนี่ย กลางกลาง